ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรแล้วนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะแพรก็จะมาสอนเพื่อนนะคะ เล่นเพลงขอลาเนาะของ Pearpilincys นะคะ ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่มีคอร์ดทาบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปสอนกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่แพรจะมาสอนเป็นแบบ pattern วิธีการเกานะคะ ซึ่งก็จะเป็น pattern เดียวที่เล่นวนไปได้ทั้งเพลงเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเล่นกันนะคะ ก็สำหรับคีย์ปกตินะคะ ให้เพื่อนๆหยิบ capo ไปไว้ที่ fret สองเลยนะคะ โอเค ก็วิธีการเล่นเพลงนี้นะคะ เดี๋ยวจะ example ให้ดูแล้วกันเนาะว่าประมาณไหนนะคะ มันจะประมาณนี้ก็คือ และตอนนี้ดูสิเขา เดินจากไปดูสิเขา เดินไปไกลแสนไกล ไม่พูดไม่จาไม่เอ่ยคำลา ถ้าจะขอ ให้เขากลับมา มันคงเป็น ไปไม่ได้เลย เป็นเพียงแค่คำขอวอน ยกเว้นแต่ ฉัน จะตามเธอไป อ่ะคร่าวๆนะคะ มันก็จะเล่นประมาณนี้เนาะ ถามว่า pattern นี้นะคะเล่นยังไง วิธีการเล่นเนาะมันจะประมาณนี้ก็คือ อ่ะมันอาจจะยาวไปนิดนึงใช่ไหม pattern แค่ครั้งเดียวนะคะ มันก็เล่นคือเบสสาม สอง หนึ่ง สอง สาม อ่ะได้ปะเออมันเล่นแค่นี้เลยนะคะ ถ้าถามว่าใครงงนะคะว่าสายเบสคือสายไหนนะ ก็เดี๋ยวแพรจะเขียนเป็นสายสีฟ้า สีน้ำเงินให้เป็น solid น้ำเงินนะคะ แล้วก็สาม สอง หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสายที่ไล่สีนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นให้ว่าสายไหนสายสาม สายไหนสายสอง แล้วก็สายไหนสายหนึ่งให้นะคะ โอเค ก็อันนี้จะเป็น pattern หลักๆเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแพรพาเพื่อนๆเล่นนะคะ สักรอบหนึ่งละกันนะคะ จะใช้เป็นคอร์ด C คอร์ด G A M แล้วก็ F นะคะ ลองไปพร้อมๆกันสักรอบหนึ่งนะคะ เล่นเฉพาะคอร์ดอย่างเดียวเนาะ เพื่อนๆจะได้แบบเออแม่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะพยายามไปช้าๆนะคะ งั้นลองไปเล่นคอร์ดอย่างเดียวกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern วิธีการเล่นเกาคร่าวๆเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าทั้งเพลงนะคะแพรจะเริ่มตั้งแต่ท่อนแรกนะคะไปจนจบท่อนฮุกนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวคือเพลงนี้แพรอาจจะพาเพื่อนๆเล่นช้าขนาดนั้นไม่ได้นะคะ เนื่องจากเพลงนี้มันเป็นเพลงช้าอยู่แล้วเนาะ เออก็จะพยายามเล่นให้ช้าที่สุดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยตามไม่ทันแพรเนาะก็อย่าลืมลด speed ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า ได้เลยนะคะ แพรอาจจะเล่นไม่ตรงตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆนะคะ แต่ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากตามแพรเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ทางด้านนี้เลย ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นแค่เฉพาะ pattern อย่างเดียวก็สามารถเลยค่ะ งั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ยามคืนนี้ มีใครกอดไว้ แสงไฟเริ่มจางลงทุกที ท้องฟ้าเริ่มก่อตัว ร้องไห้ฉัน พร้อมเพรียงกัน ทิ้งเอาไว้ เหลือแค่ฉันคนเดียว ไม่มีผู้ใด เหลียวมองกัน มีใครมอบความรักให้ไหม ในคืนนี้ มันช่างแสนทรมาน ไม่อยากเป็นแบบนี้ ไม่อยากร้องไห้อีก ฉันว่าฉันควรจะจบ ชีวิตลงสักที มีใครอยากรับ รู้ มีใครจะสนใจ งั้นฉัน คงต้องขอลา ลา ลา และตอนนี้ดูสิเขา เดินจากไปดูสิเขา เดินไปไกลแสนไกล ไม่พูดไม่จาไม่เอ่ยคำลา ถ้าจะขอให้เขากลับมา มันคงเป็นไปไม่ได้เลย เป็นเพียงแค่คำขอวอนยกเว้นแต่ ฉันจะตามเธอไป ประมาณนี้ค่ะสำหรับเพลงขอลาของ Pearpilincys นะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ ก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะงั้นวันนี้แพรไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。